ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คืออควาเรียมที่ดีที่สุด ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะมันใหญ่ที่สุดและดีที่สุดตั้งอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ต สัมผัสบรรยากาศใต้ทะเลไปพร้อมกันกับมิสเตอร์ Mua Mark
สองสิทธิ์คนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นราคาสำหรับ
อืม
aquaria อย่างเดียวก็คือเข้าชมแค่ด้านใน aquaria ได้อย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันเป็นโชว์ฟรีที่อยู่ด้านในอควาเรีย
โอ้โหโปรเพียบ ฟังเสร็จปุ๊บ งงๆ ขอจัดไปสองใบนะครับอควาเรียมบวก เอ อาร์ Click Eye นะครับ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับ เราจะเริ่มเห็นภาพแรกก็เลยเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ที่สัมผัสบรรยากาศใต้น้ำทะเลลึก เป็นตู้ปลาที่มีความกว้างสุดลูกหูลูกตานะครับ ไม่มีส่วนไหนที่เป็นรอยต่อของกระจกแม้แต่นิดเดียว เพื่อให้เราสัมผัสบรรยากาศเมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับกระจกจะเหมือนกับเราอยู่ใต้ทะเลลึกเลยทีเดียว อควาเรียมภูเก็ตแห่งนี้นะครับ มีสัตว์น้ำนานาพันธุ์หลากหลายชนิดมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ตัวนะครับ ทุกตัวที่อยู่ที่นี่ต่างมีครอบครัวที่นี่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการพัดพรากจากครอบครัวมานะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ เอาเอามาเฉย theme park แห่งนี้นะครับ มีความเป็นคอนเซปต์ที่เห็นอย่างชัดเจนอยู่ สาม ประการนะครับ หนึ่งครับ ก็คือว่าตู้ปลาเนี่ยจะต้องมีขอบเขตที่ใหญ่และกว้างครับ สอง บรรยากาศทั้งหมดที่อยู่ในโซนอควาเรียมจะต้องเป็นโทนเย็นทั้งหมดนะครับ หรืออึมครึม สาม นะครับ กระจกจะต้องเป็นสัดส่วนการขยายมากถึง สิบ ให้เราเห็นรายละเอียดของปลาได้ และนี่คือตู้สุ่มที่อยู่ภายใต้อควาเรียมนะครับ อาจจะมีโอกาสสุ่มอาบูบู เอ้ยไม่ใช่ลาบูบูนะครับแหมกระแสกำลังมาพอดีเลย แต่เมื่อมาร์กเนี่ยไม่ได้สนใจตรงนั้นเท่าไหร่ครับ ขออนุญาตตัดผ่านมาดูตรงนี้ครับ เพราะว่าหนึ่งในภาพที่ควรจะมีอยู่ในกล้องมากที่สุดนั่นก็คือน้องนากตัวนี้นั่นเองครับผม อัปเดตให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มองว่าน้องนากน่ารักใช่ครับมันน่ารักเวลามันอยู่ในตู้ มันว่ายน้ำมันโชว์คอมันชูหัว แต่เราไม่เคยเห็นเวลามันล่าเหยื่อเลยนะครับ จริงๆแล้วนากเนี่ยเป็นสัตว์ที่ล่าเหยื่อแล้วโหดร้ายมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมองภาพลักษณ์ตัดผ่านออกไปเลยทันทีเอาต่อมาครับ เรามาดูตู้ต่อมากัน ตู้นี้นะครับเป็นเต่าทะเลนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเต่ากำลังว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่งข้างบนนะครับ และอีกสองตัวกำลังขี่กันนะครับผมเอ้ยทำอะไรวะน่ะเอ้ยหน้าหน้าไม่อายเดี๋ยวขออนุญาตตัดซีนนะครับ เป็นพื้นที่ความลับของน้อง และนี่คือภาพเต่าทะเลที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด เมื่อมาเคยไปมาลดีฟมานะครับ ไม่เคยมีโอกาสได้เห็นลายหลังกระดองชัดๆแบบนี้มาก่อน ซึ่งมีที่นี่เท่านั้นที่มอบให้กับมิสเตอร์ Mua Mark ได้นะครับ อีกหนึ่งพระเอกของงานนั่นก็คือเพนกวินนะครับซึ่งเพนกวินเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่หายากแล้วก็ไม่สามารถที่จะละเลยมันได้เลยทีเดียวเพราะน้องคนน่ารักนะฮะเหมือนคนใส่สูทเลยนะฮะเหมือนมิสเตอร์ Mua Mark ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะที่นี่ยังรวบรวมอีกหลายอย่างปลาหลายๆพัน ฉลามตัวเล็กปะการังหรือแม้กระทั่งสัตว์หายาก แล้วก็แม้กระทั่งม้าน้ำนะครับ ที่กำลังห้อยหัวให้เราดูอยู่ตรงนี้เหมือนคนอาการคิดหนักเงินเดือนไม่ออกนะครับ นะครับปลากระเบนที่เราสามารถเห็นได้อย่างใกล้ชิดชิดขอบเอาหน้าพิงกระจกไปเลยครับผมและเราจะรู้ว่าที่นี่คือให้บรรยากาศและความสัมผัสโดยที่เขาคิดถึงมิติการใกล้ชิดได้ดีที่สุดเลยทีเดียวครับอีกหนึ่งโซนที่เรากำลังโดดไปตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเรากำลังพูดถึงเรื่องของใต้ทะเลลึกที่มากไปกว่าเดิมนะครับปลาที่เราอาจจะไม่เคยเห็นหรือได้เห็นน้อยๆนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับโดยปกติเนี่ยเราคงจะเคยเห็นฉลามเนี่ยที่ว่ายอยู่บนด้านบนใช่ไหมแต่เราไม่เคยเห็นฉลามที่ว่ายเลียบพื้นทะเลใช่ไหมฮะและที่นี่ครับเขากำลังจำลองให้เราเห็นว่าถ้านี่คือพื้นทะเลเนี่ยฉลามเนี่ยเขาจะว่ายติดพื้นทะเลประมาณนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นอีกมุมภาพหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นจากมุมจากบนลงล่างลงไปให้เราเห็นปลาเนี่ยกำลังว่ายอยู่นะครับฉลามกำลังว่ายตามใต้ท้องทะเลอยู่ซึ่งเป็นมุมหนึ่งที่เวลาเราเห็นเนี่ยในหนังจะไม่มีแบบนี้แล้วก็ด้านนอกก็หายากนะครับที่นี่ก็คือทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนในภาพบรรยากาศที่เป็นใต้ท้องทะเลลึกและก็มืดมิดนะครับปลาบางพันธุ์เนี่ยจะเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับซึ่งที่นี่ถ้าเรายืนนิ่งๆศึกษาสักนิดนึงหรือว่าลอง search Google ดูจากชื่อของเขาเราจะรู้เลยว่าปลาบางอย่างเนี่ยหายากแล้วนะครับจุดต่อมาเป็น unseen นะครับนั่นคือโซนจัดแสดงหลักนะครับที่มีขนาดใหญ่สุดในอควาเรียภูเก็ตที่มีมวลน้ำรวมอยู่ถึง สามจุดห้า ล้านลิตรปลามากกว่า หนึ่งแสน ตัวนะครับในตู้นี้นะครับถูกประดับตกแต่งนะครับไปด้วยในมุมของตัวละครในวรรณคดีไทยไม่ว่าจะเป็นตัวของหนุมานนะครับหรือว่าตัวของนางยักษ์นะครับซึ่งเราจะได้เห็นอยู่ภายในตู้นี้ จุดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยรอจะ กดชัตเตอร์กันเนี่ยก็คือตอนที่ปลากระเบนตัวใหญ่สุดเนี่ยว่ายมาด้านบนหัวของเรานะครับซึ่งเมื่อเมื่อกี้เนี่ยน้องก็ได้ว่ายผ่านหัวมั่วมาร์กไปแล้วนะครับอารมณ์เหมือนลอดท้องปลากระเบนแล้วเราจะมีโชคอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวครับและนี่คืออีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องรัวชัตเตอร์ให้เยอะที่สุดเพราะว่าฝูงปลาเขาจะเกาะกลุ่มเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลลึก อีกหนึ่งจุดที่ถัดออกมาจากตรงอุโมงค์จะเป็นการแสดงโชว์นะครับระบำใต้น้ำนะครับของผู้เชี่ยวชาญนะครับน่าจะไม่แน่ใจว่ามีกี่ท่านนะครับแต่เขาจะมีการระบำโชว์ใต้น้ำให้เรามองเห็นกันซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาจะมีเวลาในการจัดแสดงโชว์หากถ้าใครเดินทางมาที่อควาเรียมแห่งนี้เนี่ยต้องตรวจดูเวลาในการแสดงโชว์นะครับมันต้องไม่พลาดนะครับเพราะว่าหาดูค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับกับนักประดาน้ำหรือนักดำน้ำหรือนักแสดงในน้ำที่เก่งขนาดนี้หายใจกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยทีเดียวเป็นมูมาขาดใจตายไปแล้วครับผม <laughs> โอเคครับดูจนจบแล้วต้องยอมรับเลยว่า พี่ๆเขาเก่งมากนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับนี่เอ้าต่อมาครับก็คือเป็นโซนของแมงกะพรุนนะครับอันนี้เนี่ยไม่เคยเห็นสักเท่าไหร่นะครับการวางแมงกะพรุนลักษณะแบบนี้ซึ่งทำให้เราเห็นรายละเอียดของแมงกะพรุนได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะครับเต็มพื้นที่กันเลยทีเดียว เอาละครับ จบไปในโซนของอควาเรียม ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ Mua Mark อยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือ เอ อาร์ Trick Eye นะครับ ซึ่งเป็นลานอควาเรียมที่ไม่เหมือนกับตัว Paradise ที่เป็นวาดรูปแล้วก็แค่ยืนถ่ายรูปในมุมมองที่มันแบบเป็นซูมออกมา แต่ที่นี่เขาเจ๋งกว่านั้นคือมันใช้ระบบ เอ อาร์ นะครับ ในการที่จะทำให้ตัวละครที่อยู่ในพื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้มันปรากฏตัวออกมาได้นะครับ ผ่านมุมมองจากมือถือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววิธีการเล่นก็ง่ายมากครับ คือเราแค่เอาตัวเรานะครับอัดวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็ใช้ระบบ เอ อาร์ นะครับ ไปซ้อนกับคนที่กำลังยืนถ่ายภาพอยู่ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับมันนะอัดเป็นวิดีโอนะครับ มันก็จะได้ภาพการแสดงการต่อสู้แบบสมจริง เอาละครับ เดี๋ยวยังไงเราลองทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวลองตอนนี้ถ่าย action ตามผู้กำกับของ Mua Mark ก่อนนะครับจ้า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 เดี๋ยวดูกัน และนี่คือตัวอย่าง เข้ามาเลยไอ้มังกรชั่ว มาเลยอาจ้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 าโชว์ตีเข่า โชว์นี่เรียบร้อยหัวกระเด้งโอ้ มันพ่นไฟด้วยเนี่ยมันมันความสมจริงมากนะครับ ดังนั้นพอมันถ่ายภาพในมุมมองของวิดีโอแล้วจังหวะของเรามันได้เนี่ย มันจะเหมือนกับเราสู้กับมังกรจริงๆเลยครับ บางภาพนะครับ ก็จะเป็นมุมมองให้เราไปนั่งขี่นะครับ เหมือนขี่อยู่นะครับ แล้วก็อย่างน้องม้ายูนิคอร์นผสมเปกาซัสเนี่ยเขาก็จะกระพือปีกไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เรามองเห็น อีบางอันเนี่ยคือเจ๋งกว่านั้นนะครับ คือมันทำให้คนสองคนอ่ะสามารถเดินหลุดจากมุมกล้องออกมา แล้วก็มาเต้นดิสโก้ด้วยกันได้นะครับ และนี่คือความทันสมัยของการใช้ระบบ เอ อาร์ นะครับในการถ่ายภาพร่วมกันกับตัวของบุคคลนะครับทำให้วิดีโอเนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็ภาพมีความน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดจุดหนึ่งที่ Mua Mark ลองนับดูแล้ว ภาพที่ถ่ายเนี่ยเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ย ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะเคยเห็นภาพที่เป็นเหมือนกับเราต้องหามุมมองในการถ่าย แล้วมันจะเหมือนกับเราอะติดอยู่ในภาพนั้นด้วยนะครับคล้ายๆกับ สาม ดี นะครับอ่าแบบเราอยู่ใน Art in Paradise อะไรอย่างเงี้ยครับแนวๆนี้ที่ Mua Mark เคยไปเนาะแต่พอมาอยู่ในลักษณะที่เป็นตัว เอ อาร์ เนี่ยผสมเอาเทคโนโลยีเข้ามาด้วยเนี่ยมันทำให้ภาพเนี่ยแทนที่เราจะถ่ายเป็นภาพนิ่งเนาะมันกลายเป็นวิดีโอที่มีความน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปใช้เป็นภาพในการลงคลิป TikTok เอย Reel เอยได้น่าสนใจมากๆ บางภาพนะครับทำให้เราเห็นถึงว่ามันสามารถคิดไอเดียผสมผสานในการแสดงไปพร้อมกับภาพเหล่านั้นได้ ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ Mua Mark ค่อนข้างชอบมากเลยทีเดียวครับ มันมีความเหนือกว่าภาพธรรมดาปกติที่เราเน้นนิยมถ่ายกันเนาะ อย่างว่าแล้วนี่คือความทันสมัยเนาะที่ทำให้การถ่ายภาพมันมีการเล่นสนุกไปกับสถานที่ณจุดๆนั้นด้วยนะครับ อย่างมีหมีขาวเอ่ยหรือแม้กระทั่งกำลังผจญภัยกับตัวของไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งคนที่ออกแบบเขาต้องมีการคิดธีมที่ทำให้เรารู้สึกมีความ ตื่นเต้นไปกับมันเล่นไปกับมันนะครับ อีกอันหนึ่งที่ Mua Mark ก็ชอบมากก็คือตอนต่อสู้กันระหว่างตัวไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสกับตัวของไซไทรเซราทอปนะครับ อันนี้ชอบมากเลย Mua Mark เนี่ยเป็นแฟนไดโนเสาร์อย่างเช่นพวก Jurassic Park นะครับอื สำหรับใครที่เดินทางมาภูเก็ตนะครับ อย่าลืมว่าที่นี่เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง หนึ่ง ทุ่มนะครับ เปิดเข้าชมรอบสุดท้ายคือเวลาประมาณ หก โมงเย็นนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครจะวางแผนไปเที่ยว ติดต่อดูสถานที่ท่องเที่ยวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์ Mua Mark ด้วย สวัสดีครับ